ก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ buffbridge Review อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีสิ่งที่หลายคนตามหาและรอมานานนะครับนั่นก็คือ VFC BCM Air MCMR นะครับก็นี่เลยมีหลายตัวนะครับแต่บอกก่อนเลยว่าพอผมลงรูปที่ผมถือปืนอยู่แล้วเนี่ย ก็มีหลายคนทักมาเป็นเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้ตัวที่อยู่แถวนี้ก็มีเจ้าของหมดแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยากได้หรือเพิ่งดูคลิปรีวิวนี้จบแล้วอยากได้ก็อาจจะต้องรอล็อตต่อไปนะครับก็ตัวนี้นะครับเป็น VFC BCM นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นราง mcmr นะครับตัวนี้จะท่อยาว สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับผมแล้วก็ตัวรางก็จะเป็น เก้าจุดห้า นิ้วนะครับผม นี่สวยงามนะครับก็ตัวนี้นะครับจะพิเศษกว่าปืน VFC ปกติตรงที่ว่าตัวนี้นะครับหน้ากล่องเขาจะมีสติกเกอร์คำว่า Dean Ready นะครับแล้วก็จะมี Maple Leaf Inside ว้าวตัวนี้มีแต่ง Maple Leaf มาจากโรงงานนะครับก็แปลว่ากลุ่มเขาก็น่าจะดีกว่าปกติหรือเปล่าก็แคลไป test แล้วก็บอกหน่อยหรือใครทำการแกะแล้วก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเน้นย้ำๆนะครับ BCM Air นะครับผมตรงนี้ก็จะมี คิว อาร์ Code ไปที่เว็บไซต์ของเขานะครับผมก็ VFC ค่อนข้างจริงจังกับ BCM Air พอสมควรนะครับก็ถึงกับมีเว็บส่งเว็บไซต์เลยทีเดียวนะครับผม ก็เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับก็ ก็เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับ เปิดมาแล้วนะครับก็จะเจอกับตัวปืนนะครับจะมีตัวปืนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ หลายคนก็จะเอ๊ะ magazine มันไปไหนนะครับ ฝา BCM เขาก็ยากก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เก็บคู่มือแล้วก็ตัว magazine นะครับจะอยู่ในกล่องนี้ ซึ่งเราต้องทำการยกปืนออกมาก่อน เราถึงจะสามารถนำกล่องนี้ออกมาได้นะครับ แล้วตัวล็อกปืนเนี่ยจะเริ่มมาเหมือนโตเกียวมริตรงที่ว่าเขาจะใช้ตีนตุ๊กแกนะครับเป็นตัวยึดนะครับผมก็ การที่เราจะเอาปืนออกมานะครับ เราก็ต้องแกะตีนตุ๊กแกนะครับผม นี่ฟินฟินเสียงตีนตุ๊กแก เรียบร้อยครับ เราก็ได้ปืนออกมาแล้วนะครับ แต่ยังก่อนครับเรายังเก็บไว้ก่อน ก็พอปืนออกแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ access ถึงเจ้าตัวกล่องที่ผมว่าตรงนี้นะครับ ก็แค่ยก ฟึบออกมาอย่างนี้เลยนะครับ เป็นกล่องนี้เลย พอได้แล้วนะครับก็นี่นะครับที่ปากกระบอกเขาจะอยู่นะครับ ก็เป็นกล่องของเราอย่างนี้ เราก็ทำการเปิดนะปุ๊บ เทออกมานะครับ สิ่งที่ได้ข้างในเลยหนึ่งก็จะคือก็คือจะมีเจ้าตัวคู่มือนะครับ BCM แล้วก็ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะแถมหัวอะแดปเตอร์มาให้ใช้กับแบตเตอรี่ทามิยาได้นะครับ เพราะว่าปืนตัวนี้จะเป็น plug-in มาจากโรงงานนะครับผมแล้วก็จะมีวิธีการตั้งค่า อี ที ยู ของเขานะครับ อี ที ยู ของเขาชื่อว่า Virgo System นะครับผม V I R G O นะครับ Virgo System อี ที ยู นะครับผม และข้างในกล่องก็จะมี magazine นะครับ magazine เป็นแบบอ่า mid cap นะครับ ร้อยยี่สิบ นัดนะครับผม Mag Stand หรือบ้านเราเรียกกันว่า Mag Stand นะครับ แล้วก็จะมีรางนะครับ เป็นราง M-LOK มาให้ สาม ชิ้นนะครับผมก็ไว้ติดกับปืนนะครับ ก็มาดูที่ปืนกันก่อนนะครับ ตัวปืนก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวท่อ ความยาวท่อจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนตัวรางจะอยู่ที่ เก้าจุดห้า นิ้วนะครับ ผมก็จะเหลื่อมกันประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นปืน VFC BCM MCMR นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของแต่งที่อยู่ตัวปืนแทบจะทั้งหมดเลยจะเป็นของ BCM นะครับ ก็ตัวรางก็จะเป็น BCM MCMR M-LOK นะครับผมตัว Flash Hider ก็จะเป็น BCM นะครับ ก็จะมี marking เห็นใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวพันท้ายก็จะเป็น BCM นะครับ Gunfighter Stock ตัว mod หนึ่งนะครับ ก็จะมีโลโก้ BCM อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัว grip มือนะครับ ก็จะเป็น grip มือของ BCM เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวตัว คิว ดี ตรง Buffer Plate นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น BCM เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตจากโลโก้ดาวนะครับผมก็ ตัว charging handle นะครับก็เป็นของ BCM นะครับ แต่จะเห็นนิดเดียวนะครับ การที่เราจะเห็นโลโก้ BCM ตรง charging handle เยอะขึ้นเราต้องทำการเปิด upper ปืน ซึ่งผมไม่อยากทำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปง่ายๆเลยก็คือตัว grip นะครับก็เป็น grip แต่งของ BCM นะครับ texture ดีกว่างานจีนแน่นอนนะครับผมตัวพันท้ายก็ของ BCM นะครับตัว charging handle ก็ตัวแต่งของ BCM นะครับผมตัว รางก็รางแต่ง BCM นะครับ Flash Hider ก็ตัวแต่งของ BCM เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัว M4 ทั่วไปตรงที่ว่าตรงโบลต์นะครับเขาก็จะมี marking โลโก้ BCM นะครับ upper ก็จะมี BCM พร้อมรูปดาวนะครับแล้วก็ lower ก็จะมีคำว่า BCM เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็เลยเรียกได้ว่าเป็นปืน BCM เต็มรูปแบบนะครับก็ตัวนี้นะครับก็หลายๆคนอาจจะงงว่าตัวไอ้ BCM Air ตรงเนี้ยตรงกริบมือเนี่ยตรงประกับตรง handguard เนี่ยมันคืออะไรนะครับ มันคือยางเฉยๆครับเป็นเอาไว้มาปิดตัวราง M-LOK นะฮะเห็นไหมครับเป็นยางวัสดุเหมือน wristband ทั่วไปนะครับซึ่งเขาแถมมาก็ไว้เราจะนำมาใส่ ก็หลายคนอาจจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ให้ศูนย์หน้าและก็ศูนย์หลังมาจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการหามาติดตั้งเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่า ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นแบตเตอรี่ดีนมาจากโรงงานนะครับวิธีการเปิดพันท้ายสต็อกหมดหนึ่งก็คือจะมีปุ่มตรงนี้ทั้งสองข้างนะครับให้กดพร้อมกันนะครับเราก็จะเปิดตัวนี้ดึงออกมาได้ทีนี้เนี่ย เราก็จะเจอกับสายไฟนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นปลั๊กดีนมาจากโรงงานนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการ เสียบแบตให้ให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วยกันฟังเสียงนะครับผมโอเคนะครับจะเสียบแล้วนะครับ นี่ได้ยินใช่ไหมครับปืดปืดปืดคือตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ใช้ ระบบ อี ที ยู ของ Virgo System ของทาง VFC ที่เขาออกแบบเองนะครับจะทำให้ตัวนี้เนี่ยมี อี ที ยู มาจากโรงงานนะครับผมซึ่งฟังก์ชันหลักๆของ อี ที ยู ตัวนี้เลยก็จะมีการ pre-cocking นะครับหากเรายิง semi เรื่อยๆแล้วเนี่ยตัวปืนจะทำการ pre-cocking เองนะครับหรือการที่เรากด full auto นะครับ มันก็จะไม่เขาเรียกว่าเขา มันก็จะปล่อยให้ piston ไปอยู่สุดนะครับเพื่อที่จะลดภาระการตึงของสปริงนะครับไว้ส่วนใหญ่ก็คือทาง VFC เขาบอกในคู่มือกันเลยเลยนะครับของ BCM ตัวนี้ว่าหากเรายิงเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก่อนจะถอดแบตนะครับให้เรากดยิง full auto สัก สี่ห้า นัดอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้ piston มันถูกปล่อยออกไปอยู่ เป็นที่ตำแหน่งปกตินะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อี ที ยู มาจากโรงงานอย่างที่บอกนะครับก็เมื่อกี้นะครับกระพริบสามครั้งแปลว่าอะไรปี๊บสามครั้งแปลว่าเราได้ทำการเสียบแบตเตอรี่ อาร์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับถ้าสองครั้งจะเป็นสองปี๊บนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ เมื่อแบตเตอรี่หมดนะครับก็จะมีการเตือนเช่นกันจะเป็นการปี๊บสามครั้งเหมือนกันนะครับก็ตัวนี้เนี่ยพอเป็น อี ที ยู มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับโหมดอะไรได้นะครับผมซึ่งมันอาจจะไม่ละเอียดเท่า R Gate Titan นะครับแต่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็โอเคนะครับ ก็วิธีการนะปรับโหมดหรือการปรับ อี ที ยู ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับเราเข้าโหมดที่ safe ก่อนนะครับหลังจากนั้นก็กดไกค้างครับผม ค้างไว้ครับแล้วเดี๋ยวปืนมันจะร้องครับ ปืดปืดก็คือเราเข้าโหมดที่สองนะครับโหมดแรกก็จะเป็น safe semi auto ตามปกตินะครับโหมดที่สองก็จะเป็น safe semi แล้วก็ burst mode นะครับผมก็นี่นะครับผมเข้า semi อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ พอผมไป auto นะครับ จะเป็น burst mode สามครั้งนะครับผม ก็มันมีอยู่สามโหมดนะครับโหมดที่สามก็จะเป็น semi burst mode แล้วก็ auto นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ กด semi ค้างไว้ครับผม โอเคนะครับปืดปืดปืดเรียบร้อยแล้วนะครับปืนก็พร้อมที่จะ เป็นโหมดใหม่แล้วนะครับก็ขอไปนะฮะเผลอหมุนปืนก็นี่นะครับอยู่ safe mode นะครับก็จะเป็น burst mode แล้วนะครับเอ้ย semi จะเป็น burst mode นะครับ พอไป auto นะครับก็จะเป็น auto นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกลับเป็นโหมดปกตินะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับกลับมาเป็นโหมดปกติแล้วก็คือ safe semi แล้วก็ auto ปกติแล้วนะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็นระบบบอร์ดอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับเป็นของ Virgo System ของทาง VFC เองนะครับก็ผมลืมพูดไปอีกอย่างนะครับที่เป็น BCM นั่นก็คือ Trigger Guard นะครับก็จะมีคำว่า BCM อยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ตัวนี้เรียกได้ว่าปืน BCM ตั้งแต่เกิดเลยนะครับซึ่งหลายๆคนก็จะถามว่าเอ เล่น Next Gen อยู่แบบผมเล่นไฟฟ้าตัวอื่นอยู่แบบผมอยากจะได้พันท้ายแบบนี้ทำยังไงนะครับเพราะว่าท้ายมันเก็บแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับก็ทาง VFC เขาได้จำหน่ายแยกนะครับผมก็เช่นตัวพันท้ายนะครับก็จะขายแยกมาเป็นกล่องนี้หรูหราหมาเห่านะครับก็เดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะครับผมก็จะมาเป็นท้าย mod หนึ่งนะครับตอนนี้ออกมาแต่ตัวไฟฟ้าเพราะฉะนั้นก็จะมีแต่ mod หนึ่งนะครับตัว mod สามจะออกมาพร้อมตัวปืน จี บี บี นะครับผมซึ่งยังไม่ออกนะครับหรือตัว หรืออยากได้กริปมือไฟฟ้านะครับผมเพราะว่าเบื่องานจีนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับงานจีน texture มันไม่สู้เอาจริงๆมันไม่สู้ของของแท้เลยแล้วก็ไม่สู้ทั้งของตัว VFC เลยนะครับต้องพูดว่าอย่างนี้ก็ทาง BCM Air หรือ VFC ก็มีขายเช่นเดียวกันนะครับก็นี่นะครับกริปมือ นี่นะครับผมก็มีโลโก้ BCM อะไรครบนะครับผมไม่เหมือนของจีนแน่นอน แล้วก็ยังจะมี accessory อย่างอื่นอีกนะครับเช่นตัวนี้นะครับอันนี้ฮะ BCM Air นะครับจะเป็นตัว เจ้าตัวเขาเรียกว่าตัว คิว ดี นะครับที่เอาไว้ใส่กับตัวราง M-Lock นะครับนี่ครับผมนี่ มีโลโก้ BCM อยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็มีโลโก้ M-Lock นะครับผมไว้สำหรับว่าใครอยาก สะพายปืนสองจุดนะครับก็ พันท้ายตัวหนึ่งนะครับพันท้ายก็สามารถใส่ คิว ดี ได้ทั้งสองด้านเลยนะครับตัว buffer plate ก็สามารถใส่ได้นะครับและใครอยากเอามาติดที่รางหน้าเพื่อจะเป็นสะพายสองจุดอะไรก็ว่าไปก็สามารถซื้อตัวนี้ของทางอ่า อ่า BCM Air มาติดได้เลยนะครับเป็นของ M-Lock นะครับปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วเสียบปุ๊บ ไข M-Lock จบนะครับผมซึ่งการที่ VFC ทำแบบนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีสำหรับ ชาวเรา Next Gen นะครับผมเล่น Next Generation นะฮะก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแต่ง BCM สิบสี่จุดห้า ไว้นะครับผมก็ เท่าที่ดูเลยก็คือ ขาด grip มือแล้วก็บันท้ายนะครับดีแล้วที่ VFC เขาได้ได้จำหน่ายแยกนะครับก็เพียงแค่นำมาติดตั้งแล้วผมก็จะกลายเป็น BCM ปลอมนะครับเพราะว่า lower กับ upper ยังเป็น Colt M4 อยู่นะครับก็หลายคนน่าจะสงสัยแล้วนะครับว่า เอฟ พี เอส เจ้าตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปวัด เอฟ พี เอส เจ้าตัวนี้กันเลยครับผม ก็ลูกจุดสองศูนย์กรัม Cloud บี บี นะครับแบตเตอรี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลิโพนะครับผมก็ มาลองกันเลยครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับการวัด เอฟ พี เอส ของเจ้าตัวนี้นะครับก็แต่ก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าตัวนี้เนี่ยตอนแรกที่มาถึงผมเนี่ย เหมือนเขาจะกดกด hop เยอะไปนะครับทำให้ ตอนแรกที่ผมยิงแล้วยิงแล้วลูกปุ๊บลูกค่อยๆบ้วนออกทีละนัดอะไรเงี้ยครับซึ่งผมว่าเอ้ย ไม่ปกตินะก็เอาเป็นว่าหลายๆคนก็ถ้าซื้อไปแล้วนะครับผมก็แนะนำให้ดูนิดนึงนะครับว่าหากยิงแล้วลูกบ้วนเนี่ยก็ลองทำการปรับ hop ดูก่อนนะครับก็ตัวนี้ก็เป็นไฟฟ้า AEG ทั่วไปนะครับการเปลี่ยนสปริงก็จะค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่กับการเปลี่ยนสปริงเพื่อให้ลงสนามได้นะครับความแรงนับว่ารับได้เลยนะครับกับกับเจ้าตัว BCM MCMR AEG ตัวนี้นะครับก็ตัว upper lower ก็เป็นโลหะนะครับผมก็แข็งแรงทนทานนะครับ คิดว่านะเพราะว่าหลังๆ VFC เขาชอบชอบมีปัญหาเรื่อง body หักอะไรอย่างงี้ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าตัวนี้จะได้รับการแก้ไขหรือยังนะครับปรับโหมดก็จะมีข้างเดียวนะครับผมประมาณนี้นะครับของ VFC BCMR แล้วก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากตินิดเดียวนะครับนั่นก็คือการใส่แม็กนะครับผมแม็กเนี่ยเอามาครั้งแรกนะครับจะใส่ค่อนข้างยากนะครับต้องฝืนใส่ไปสัก สองสาม ครั้งถึงจะ ลื่นขึ้นนะครับเนื่องด้วยแม็กแล้วก็องศาอะไรของเขาอาจจะไม่ตรงกันเท่าไหร่แต่เท่าที่ผมลองนะครับจะใส่พวก P-Max ไม่ได้นะครับผมลองใส่ P-Max ไม่ได้นะครับก็ ใครที่มีแมกกาซีน ไฟฟ้าทั่วไปอยู่แล้วนะครับไฟฟ้า M4 ก็แนะนำว่าให้ทำใจนิดนึงนะครับหากเอาไปแล้วเนี่ยตัวนี้ใช้ P-Max ไม่ได้เราก็อาจจะต้องซื้อแม็กใหม่มาหมดเลยนะครับเพื่อให้ใช้กับตัวนี้นะครับผมก็ตัวนี้ก็วิธีปรับ hop นะครับก็ทำการดึงคันรั้งมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตัวแผ่นโบลต์เขาก็จะล็อกอยู่ข้างหลังแบบนี้ด้วยนะครับก็วิธีการปลดก็ทำการกดปุ่มปลดโบลต์เหมือนไฟฟ้าธรรมดานะครับผม นี่ก็จะปิดได้แล้วนะครับแล้วก็จะได้เห็นว่าเขาจะปิดไม่สนิทนิดนึงนะครับเราก็ต้องเอามือช่วยดันนะครับผมอย่างที่บอกนะครับผมจะบอกย้ำเสมอว่า buffbridge มักจะเอาของมาได้เร็วที่สุดแล้วแล้วก็ผมกล้าพูดเลยว่าตัวเนี้ยกระบอกแรกของไทยนะครับจริงๆมันเข้ามาพร้อมกันสี่ห้ากระบอกก็เอาเป็นว่าล็อตแรกของไทยแล้วกันนะครับผม ก็คือของอยู่ที่ buffbridge แล้วก็ตอนนี้ก็ของหมดแล้วขออภัยด้วยจริงๆนะครับยังไม่ทันได้ลงเว็บอะไรเลย เห็นแค่รูปผมยืนถือก็ทักกันมาแล้วนะครับก็ถือว่าออกไปไวมากนะครับตัวนี้นับว่าโอเคในเรื่องการเก็บแบตเตอรี่เลยนะครับเพราะสต็อกเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็สามารถเก็บแบตได้นี่ฮะผมใช้แบตแบบสามเซลล์แยกนะครับก็ยังมีที่เก็บในพันท้ายอีกโอ้นับว่าใหญ่มากนะครับสำหรับการเก็บอย่างนี้นะครับผม แล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะครับท่านไหนอยากขึ้นปืนนะ mcmr เป็นของท่านเอง หรือมีปืนอยู่แล้วอยากขึ้นแบบนี้ก็ สามารถสั่งได้นะครับ ก็ทาง VFC BCM เขาก็ค่อนข้างใจดีนะครับมีขายแยกขายสต็อกแยกขาย ตัว grip แยกนะครับมีตัว M-Lock คิว ดี ขายด้วยนะครับมี End Plate คิว ดี ของ BCM นะครับมี Charging Handle ไฟฟ้าของ BCM นับว่าออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะ build BCM นะครับนับได้ว่ามีของพร้อมมากจาก VFC นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว BCM mcmr นะครับท่านใดสนใจก็สามารถทักไปที่เพจ buffbridge Custom ได้นะครับหรือก็รอกดผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับก็หากมีข้อสงสัยอะไรใดๆนะครับสามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ผมก็คงคงต้องขอลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับกับเจ้าตัว VFC วี ซี เอ็ม mcmr ไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ